เดินทางไประยองไปขึ้นบ้านใหม่ ตอนนี้กำลังถึงขอนแก่นแล้ว ขอนสิแจ้งเมืองฮอดเมืองพ้นแล้ว เดินทางมาออกจากวัดมาตั้งแต่ ตีสามครึ่ง เมืองพ้น มุ่งหน้าไปสู่ระยอง อำเภอปลวกแดง กิจนิมนต์ไปขึ้นบ้านใหม่ พุทโธหนึ่ง เลยมาหอด เลยเมืองพ้นมาล่ะ เอาปั๊มน้ำมัน ไปเอาบุญไปเป็นสิริมงคลกับ พี่น้อง ชาวพุทธเพิ่นนิมนต์พระคุณเจ้าไป ก็ไปขึ้นบ้านใหม่ ฉันจังหันน้ำไม่เศร้า หอดสีเขียวพอดี กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อันนี้มาน้ำกัน รถสามคัน นี่รถตู้อีกคันหนึ่ง นี่รถปิกอัพอีกคันหนึ่ง นี่อีกคันหนึ่ง เดินทางมาน้ำกัน อุโมงค์อุโมงค์ ปึ๊บ อุโมงค์กลางเขาใหญ่ ชึบ ถึงเมืองระยองบนเมืองระยองหรือเมืองปลวกแดง นิคมอุตสาหกรรม ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว นิคมอุตสาหกรรม อย่างเขาอ่านวางได้เนี่ย อีเทิร์นอีเทิร์นซีบอร์ด เนี่ยฮอดอีเทิร์นแล้ว นิคมอุตสาหกรรม ระยองใกล้ฮอดจุดเป้าหมายแล้ว เป้าหมายคือปลวกแดง นี่เบื้องเมืองประเทศไทย เมืองไทยรถติด นี่คือเขตนิคมอุตสาหกรรม เขตนิคมอุตสาหกรรม อีเทิร์น
งาน
เทิร์นซีบอร์ด โรงงานเป็นพันๆโรงงาน
อืมคนตัวนิดเดียว
เออ ถ่ายให้เบิ่งไทยแลนด์ ก็จะมีคนประเทศอื่นเบิ่งนะ ซูซูกิเนี่ยโรงงานผลิตซูซูกิ มอไซค์ซูซูกิรถรถรถยนต์นะ
โรงงาน
โรงงานผลิต วิวถนนหนทาง ช่วงบ่าย บ่ายโมงสี่สิบแปดนาที ฮ้อนฮ้อนหน้าแล้ง แดงแดงแดงน้อยบ่งาม อืม อ่า
แรง
ไม่บวช
นี่คือปลวกแดง ปลวกแดง จะเลี้ยวเข้าซอย บ้านเจ้าภาพ ที่เพิ่นนิมนต์มาแล้ว บาอย่าง อืม ถึงแล้ว เด้ ก๋วยเตี๋ยว เป็ดแม่หอมไก่
นี่เหรอคะบ้านเขา
<laughs> นี่แหละ
อ๋อ ถนนเลย อืม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปจอดปลายางอยู่รอบ
อ่า นี่เพิ่นซื้อบ้านใหม่ต่อกันหลังนี้ ข้าวหอมลงมาปะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มันก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเป็ดแม่หอมไก่ สูตรเด็ดปลวกแดง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด สูตรเด็ดปลวกแดงว่าท่าน นี่มันเป็นมันเป็นบ้านสองหลัง นี่หลังหนึ่งอยู่หัน ร่วมกันเป็นหลังเดียว อืม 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 ชวีวันการค้า สาธุ
มาหอดจะโดนแล้ว
ฮะ
ไม่ได้ตีมาตั้งอ่ะ นี่จ้า
อันนี้หน้าร้าน
ไปอาบบ้านหน้าบ้าน
พุ่นละ นอนพุ่นละ มีห้องแอร์บ่ คุณแม่มีห้องแอร์บ่
มีค่ะเปิดแอร์ที่ไม่หันเดือนนี้
เอามาอยู่พี่บ่น่ะ มาอยู่พี่บ่
เจ้าภาพหน่อย
อ๋อ
แอร์ไม่เกี่ยว
ที่
ไปไป
อันนี้ร้านหนึ่ง ซื้อไหมฮะ อืมเอาข้าวหอม
รถคันนั้น มีจักคน
มีสองโชเฟอร์ครับ อืม อืม
เอากระเป๋าลงมาเนี่ยกระเป๋ากระเป๋า
อันนี้อีก นี่อีกหลังหนึ่ง กับหลังเดียวกันล่ะ เพิ่นซื้อเพิ่มหลังนั้น โอ้ มันสิบ่ย้ายไปไสแล้วบ่อีวีนี่แหม
อันนี้จามาก็ใครครับ จามาก็ใครครับสวัสดีครับ บอกพ่อมารับเดี๋ยวพ่อก็มารับ แล้วก็ยายเนี่ยยาย
อันนี้หลังแรก
เปิดแอร์ไว้ถามมูยังหันจะ
เจ้
ถ้าไปพักคุณลาหน้าคุณ
อืม
เต็มอยู่เป็นบ้าน ก้อนคุณข้างหลัง นั่งเนี่ยนั่ง
เขาเจ้าสิสั่งอิหยังคืออยู่ข้างๆเขาเจ้าสิสั่งอิหยังข้างๆอ๋อ เนี่ย ร้านที่มาเพิ่นม่นมา ที่มาขึ้นบ้านใหม่เพิ่น เพิ่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อบ้านหลังนี้เพิ่ม แต่ก่อนมีหลังเดียวมันเป็นบ้านฝาแฝดเพิ่นก็ได้ซื้อเพิ่มบัดนี้ก็เลยนิมนต์พระคุณเจ้าบ้าน ตั้งบ้านนอกบ้านเจ้าของมา พระคุณเจ้ามาสามรูปพร้อมกับโยมบ้าน นอกเข้า มาขึ้นบ้านใหม่มื้อแลงก็จะได้สวดมนต์ มื้อกันตักบาตรก็เป็นเสร็จแล้วก็จะได้กลับเดินทางกลับ นี่ผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่าบ้านนอกเฮา